สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดัง ป๋อโพสต์ถึงเพื่อนสนิท เรียกได้ว่ากลายเป็นเคสตัวอย่างของใครหลายๆคนเลยทีเดียว จากเหตุการณ์ของแตงโมนิดาพลัดตกเรือกลางแม่น้ำเจ้าพระยาในระหว่างที่ล่องเรืออยู่กับกลุ่มเพื่อนๆ 5-6 คน แต่ไม่มีใครสามารถช่วยชีวิตไว้ได้ทัน จากไปอย่างสงบ ไม่มีวันหวนกลับมาอีกแล้ว สังคมก็ตั้งข้อสงสัยอย่างหนัก ทำไมไม่ช่วยเพื่อน แถมยังกลับไปนอนรอที่บ้านอีกด้วย ทิ้งกันได้ลงคอ กลายเป็นกระแสที่ถูกพูดถึงในโลกโซเชียลเป็นอย่างมากเลยทีเดียว ชาวเน็ตแห่วิพากษ์วิจารณ์กันสนั่น ซึ่งตอนนี้ก็ยังไม่รู้ว่าบนเรือนั้นเกิดเหตุการณ์อะไรบ้าง ตกไปเองจริงหรือ ตรงนี้คนหลายๆคนก็ยังตั้งข้อสงสัยกันอยู่ โดยเฉพาะเพื่อนพ้องในวงการของแตงโม เพราะไม่มีใครเชื่อเลย ล่าสุดป๋อณัฐวุฒิรุ่นพี่ในวงการของแตงโมก็ได้ออกมาโพสต์ระบุว่า มีเพื่อนเยอะเป็นเรื่องดี แต่มีเพื่อนดีมันดีกว่ามีเพื่อนเยอะ ต้องกลับมาทบทวนใหม่ และในขณะเดียวกันป๋อยังได้โพสต์ภาพเพื่อนสนิทคนหนึ่ง พร้อมระบุข้อความว่า ผมมีเพื่อนที่รักกันมากอยู่แค่หนึ่งคน รู้จักคบหากันมา 35 ปีแล้วมั้ง ผมมีหลายอย่างที่มันไม่มี และมันก็มีหลายอย่างที่ผมไม่มี เราต่างช่วยเหลือเกื้อกูลทั้งร่างกายและจิตใจ จนวันนี้ผมไม่เรียกมันว่าเพื่อนแล้ว ผมเรียกมันว่าพี่น้อง มันคือคนในครอบครัวผมไปแล้ว แฮชแท็ก กูขอชื่นชมในการมีเพื่อนน้อยของกู ว่ากูโคตรภูมิใจในตัวมึงเลย กูมีมึงแค่คนเดียว กูก็รู้สึกอุ่นในหัวใจว่ามึงไม่ทิ้งกูแน่ๆ กูเชื่อ ท่ามกลางแฟนๆแห่เข้ามาคอมเมนต์กันสนั่นเลยทีเดียว บอกเลยว่าเพื่อนแท้หายากมากจริงๆ ทุกวันนี้จะคบใครก็ต้องดูกันให้ดีและนานๆ แต่ขนาดคบกันมาเป็นสิบๆปี บางคนก็ยังทำกับเราได้เลย มีเพื่อนน้อยก็คงดีกว่ามีเพื่อนเยอะเหมือนกับที่ป๋อเขาบอกไว้ละครับ ขอขอบคุณข่าวจากขบข่าวครับ เพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราได้ทำคลิปใหม่ๆต่อไปฮะ ขอบคุณครับ